สวัสดีครับบูม AUTO LIFT TECH นะครับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปชมนะครับ ฟิล์ม กรองแสง optic นะครับเซรามิกพลัสนะครับตัวท็อปสุดนะครับติดตั้งในรถ Toyota Majesty นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าลูกค้าเลือกใช้เป็นฟิล์ม ติดตั้งแบบไหนนะครับแล้วก็ความเข้มเท่าไหร่นะครับไปดูกันเลย ครับผมแล้วก็ตอนนี้ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยว่า 3 บานหน้าเนี่ยลูกค้าเลือกใช้เป็น 40% นะครับส่วนบานหลังที่เหลือเนี่ยลูกค้าขอความ private นิดนึงเลือกใช้เป็น 80% นะครับมาดูความเข้มเมื่อมองจากด้านนอกเข้าไปนะครับจะเห็นว่าด้านหน้าเนี่ยจะให้ความเป็นส่วนตัวค่อนข้างน้อยกว่าด้านหลังนะครับเพราะว่าด้านหลังใน 80% จะมืดนะครับมืดทึบมากเลย ด้านหน้าเนี่ยจะ ค่อนข้างจะใสแต่ว่าก็ไม่ได้ขนาดว่าใสจนมองทะลุขนาดนั้นนะครับก็ยังมองเห็นภายในรถเป็นแบบเงาๆนะครับผม ส่วนบานหลังก็จะเป็น 80% ก็คือมืดไปเลยนะครับมืดมากนะครับตัวนี้ สุดยอดนะครับแต่ว่าในความมืดเมื่อมองจากภายนอกเข้าไปเนี่ยความที่มันเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับ เมื่อมองจากภายในออกมาเนี่ยต้องใสเคลียร์นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับภายในว่ามองออกมานี่จะเป็น ยังไงนะครับจะใสเคลียร์ขนาดไหน โอ้โห 40% นี่เหมือนไม่ได้ติดเลยครับผม ใสมากนะครับเหมือนไม่ได้ติดฟิล์มเลยนะครับตัวนี้เป็นตัว เซรามิกพลัสนะครับของ Optic นะครับตัวนี้จะกันความร้อนได้สูงนะครับกัน UV ได้ 100% นะครับแล้วก็ให้ความใสเคลียร์นะครับชัดเจนเวลาขับขี่นะครับเดี๋ยวมาดู 80% กันบ้างว่า 80% เนี่ย จะยังคงความใสอยู่ไหมโอ้ก็ยังใสนะครับถือว่าใสมากนะครับ โอ้เยี่ยมเลยถือว่าใสจริงๆนะครับตัวนี้ ตอนแรกเนี่ยเรามองจากด้านนอกเข้ามาเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โหมันมืดมากเลยแต่พอเข้ามาดูด้านในปุ๊บโอ้โหใสใสจริงๆนะครับ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับ นี่ ครับ นี่ มองเห็นมือผมชัดเจนเลยนะครับใสมากตัวนี้ ใสเคลียร์จริงๆนะครับก็ตรงตามคอนเซปต์นะครับฟิล์มเซรามิกมืดนอกสว่างในนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจติดตั้งฟิล์มกรองแสงออปติกนะครับคุณภาพดีแบบนี้นะครับสามารถสอบถามมาที่แฟนเพจ Auto Lift Tech ได้เลยครับยินดีให้บริการครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ